สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พ่ออุทิศเพิ่นจะบอกข่าวดีเด้อจ้ะเพิ่นโทรไปหาอ้ายฮักเสี่ยใหญ่มาแล้วอ้ายฮักเสี่ยใหญ่เพิ่นบอกว่าได้มาแล้วเลขเพิ่นว่าจ้ะได้มาให้เป็นแนวทางแล้วเพิ่นว่างวดนี้สิแก้มือให้เพิ่นว่าจ้ะพ่ออุทิศก็เลยว่าสิลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้ะค่ะเพิ่นมาแก้มือให้ให้ได้โชคได้ลาภนำกันสุขคนเด้อค่ะงวดวันที่หนึ่งว่าแม่พิมพ์ว่าอันต้นโศกเก่าสั่นแม่พิมพ์นี่ก็แปลกแปลกออกเป็นงอนจังสิออกเป็นจังสิ เอฟ ซี ว่าจังใดบอกสู่ฟังแหน่มันเป็นจังใดจะคือจังหัวงูหัวลิ้นงูไปจังสันเนาะจ้ะโอ้ยมันสิมาให้โชคให้ลาภบ่งวดนี่เลขเสี่ยคมก็สามารถตรงกันกับเลขบ้านแม่พิมพ์แทบาทงวดนี้เด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็จับตามองมึงดีๆผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันไปเด้อจ้ะเด้อใกล้จะออกแล้วเลขก็ได้งวดนี้อาจารย์เด็ดอาจารย์ดังต่างๆผู้ใดสิมาเป๊ะมาปังเนาะจ้ะเมื่อวานพ่ออุทิศก็ฝันดีเพิ่นว่าเลขก็บ่ซ้ำกันจักหม่องจักบอนเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะจ้ะเลขเสี่ยใหญ่เพิ่นได้ตัวใดงวดนี้พี่น้องเฮาก็ว่าถามเพิ่นมาแหน่ถ่าอยู่เด้อหามันโดนใจคันเพิ่นบ่กันบ่อั้นซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะมันยังเหลือเนาะจ้ะแต่คิดว่ามันคือสิเหลืออยู่บ่ป่านนี้ละเนาะจ้ะแต่ว่าแม่พิมพ์ก็ซื้อไว้แล้วล่ะซื้อไว้สูงงวดคือเก่าจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะพ่ออุทิศเพิ่นจะเว้าสู่ฟังบักเฮงเฮงเจ้าเฮงเฮงไปหาพ่อดูพ่อสิเว้าเลขสู่ฟังแล้วพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งนำพ่อเฮากำลังเฮ็ดหยังน้อขมาขเม่นแท้มื้อนี้บ่ไปให้ไปหน้าบ่เอาคือเหลี่ยมม่งม่งแท้เทิงคนเทิงมีด
ไปอยู่ข้าปาดทุเรียนนี่
มันหอมขับถีบบ่
เหม็นแห้งแล้วมันหอมมันเหม็นเหม็นหอม
ทุเรียนมาแต่ไสขึ้นหน่วยอันสีใหญ่ๆแท้
ทุเรียนมาตั้งแต่
สุราษฎร์ภาคใต้แม่นบ่กำลังสั่งมาลำเลียงมาอีกอยู่แม่นบ่
ภาคใต้ กำลังสั่งมาใหม่อีกแล้ว
คือว่าอันโทรไปหาอันอ้ายฮักเสียเพิ่นแล้วแม่นบ่
อืมโทรไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าเลขนี่สองตัวเพิ่นว่าคักว่าซั่นเพิ่นว่าอ้ายซื้อแล้วดิว่าซั่นเพิ่นว่าอ้ายฮักเสี่ยคมเพิ่นโทรไปหากันเพิ่นอยู่นำกันนะแต่ว่าพอที่โทรไปถามเพิ่น
ก็ยากเนาะบอกอ้ายฮักเพิ่นแหน่ว่าอันพระอุทิศยากแฮงบ่ได้ไปหาโทรเอาบ่ล่ะบอกเพิ่นบ่ล่ะ
บอกเพิ่นอยู่ว่าบ่ได้ไปหาเด้อค่ายากอยู่ให้ดำหน้าแล้วเกิน
ค่ายากอยู่อันโทรไปถามเอาก็ได้ดอกแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าโทรไปหาอ้ายโลดเพิ่นก็ว่าอยู่เดะเนาะเพิ่นก็สีทางอ้ายแฮ่งฮู้ก่อนเสียใหญ่เพิ่นว่าซั่น
อืมเพิ่นก็บอกไปอยู่ เด็กเพิ่นก็มีหม่องมาหม่องไปอยู่นั่นล่ะ
ปาดบักทุเรียนคือหอมแท้
จังว่ามันหอมจังว่า
เพิ่นว่างวดนี้คักอยู่แม่นบ่จ๊ะ
คัก
จ้า
เด็ดสองตัวสองคู่เน้นๆเลยมาด่วนๆเลย
เพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งใดแหน่สิแก้ทุนให้คืนอยู่บ่งวดนี้
เพิ่นบ้านคนนึงน่ะมันหลุดมันหลุดอยู่แต่ว่ามันก็ได้ตัวตัวบ่มักนะบอกง่ายๆหลุดได้อยู่ได้ตัวบ่มัก
เพิ่นก็ได้ทุนคืนคือเก่าเพิ่นล่ะเนาะเพิ่นขาใหญ่ออกไปจั่งใดก็ถือคือเก่า
ครับขึ้นขึ้นมาขึ้นขึ้นแล้วก็ได้สองสามแสนเนาะจังสิเฮ็ดจังไดเนาะ
ออกไปจั่งใดเพิ่นก็ได้คือเก่าเนาะ
ได้สองสามแสนอยู่
แต่ว่างวดนี้เอา
มื้อนี้ได้มาแล้ว
ตัวใดล่ะพ่ออุทิศ
ล่างศูนย์สี่
ให้ล่างอย่างเดียวบ่
ล่างศูนย์สี่ล่างศูนย์สี่แต่ว่าบนสี่สาม
ปาด
มันบอกให้ซื้อล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลยดิของเพิ่นบ่ได้ลงทุนหลายดิ
ล่างศูนย์สี่ติ
ล่าง ศูนย์สี่บนสี่สาม
อืมก็ต่ำใจเฮาแท้เนาะบาทมันคือตรงกับอันเลขบ้านเฮาแท้
แต่ว่าเอา มาเข้ากับบ้านเลขที่แต่นอกบ้านนี่ว่าป้าป้าก็ยังเข้ากันแต่นอกกับเลขบ้านเฮียนดอกกันเพิ่งมาอยู่เฮียนนี่แม้มันสิมางวดนี่บ่มาเข้ากันคักแน่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้ล่ะตัวละหมื่นตัวละหมื่นเงินตัวละหมื่นเงินสิได้หลายปานใด
ปาดออกมาก็สิได้หลายคือเก่าแล้วเนาะ
ก็ได้เงินล้านคือเก่าละหมื่นเงิน
เพิ่นซื้ออิ่มแล้วแม่นบ่เพิ่นว่า
เออเพิ่นซื้ออิ่มแล้วยิ่งล่างอย่างเดียวเลยไม่ต้องกลับด้วยพุ่นอ่ะมันซื้อว่ากลับเลยเลขตัวล่างดิแต่ว่าก็กันไว้หน่อยๆนะแต่ว่าเพิ่น
เฮาก็กันทุนไว้คือเก่านั่นล่ะซื้อเลขก็ซื้อล่างซื้อบนคือเก่าเด้อจ้ะ
กันขึ้นไปคือเก่าเพิ่น ตาเพิ่นลัทธิเพิ่น
เพิ่นก็บอกเฮาจั่งซั้นแต่เพิ่นก็ไปซื้อไว้คือเก่า
ตาเพิ่นก็ซื้อเก่า
<laughs> ผู้ใดสิให้มันหลอดปองขาดได้เนาะจ้ะ
เออ
ออกมาจั่งใดก็ยังว่าได้ทุนก็ยังดีได้
มีลาเลข ซื้อไว้ตัวละหมื่นตัวละหมื่นสอง
แม่พิมพ์ก็ซื้อแล้วล่ะ
ตัวละหมื่นสองเลยตัวไหนไม่พิมพ์หมื่นสอง
โอ้บ่อยากไล่มันหลายโพด
ฟังแต่ว่าซื้อตัวละหมื่นสองโหลด
บนสี่สาม ล่างศูนย์สี่ คักคักเล่นบ่พออุทิศ
คัก คักอีหลีเพิ่นว่างวด
ก็สิคักตัวแต่เฮาเบิ่งก็ยังคักเพราะว่ามัน ตรงกะเลขเฮาคักแน่เนาะจ้ะ
อืมแต่ว่าการขอบคุณหลายๆเด้อ อ้ายเอ้ย ที่แบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ค่าโศกค่าหมานกันกับเพิ่นขอบคุณหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็ได้ เกี่ยวมาให้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ให้ฝากพี่น้องเฮา เพิ่นก็ใจดีดอก
บ่อุทิศก็ยากหลายเนาะจ้ะบ่มีเวลาไปหา ค่าเฮ็ดค่ายากดีตัวยังมีอันแนวทางมาเว้าปีกายนี่บ่ได้เว้าสู่ฟังเลยเนาะยามนี่เนาะจ้ะ
ยังไม่บอกแล้ว
ยามเฮ็ดเวียกนี่พออุทิศเราเฮ็ดคักจ้ะ
ทีนี้มันก็สบายแน่มันก็มีรถมีเรือมันก็เลยสบาย
เอฟ ซี ว่าเจ้าคือลำบากแท้เจ้าคือทุกข์คือยากแต่พออุทิศว่าซั่นก็เจ้าว่า
บ่แม่นมันมักแบบนี้บ่แม่นมันทุกข์มันยาก โพธิมักชีวิตแบบนี้
พออุทิศบ่มักเลิศหรูอลังการ
บ่มักบ่มักกันสร้างภาพ บอกตรงๆโลด
<laughs> มักสร้างภาพบ้านนาเฮาแม่นบ่ชีวิต
มักแบบนี้ชีวิตมักแบบมักบ่คือกัน
วิถีชีวิตมาแต่พ่อแต่แม่เนาะแต่ว่าพ่อแม่ก็ค้าขายเด้ล่ะเนาะจ้ะพ่อเพิ่นก็ค้าขาย
มันก็เฮ็ดไปนำคือกันจั่งซี้ล่ะเฮ็ดไป
แต่ว่าแม่ก็เป็นชาวนาแม่นบ่แต่ว่าพ่อนั่นค้าขายแต่ว่าพ่ออุทิศก็มาสืบทอด
เอา มักชีวิตแบบนี้
ได้หมดทุกอย่างจ้ะ
คือเฮ็ดได้เบิดเพราะที่เฮ็ดได้เบิดซุอย่าง
พ่ออุทิศเฮ็ดได้เบิดบ่ได้ย้านหยังบ่มักสร้างภาพแล้วว่าแต่ว่ามื้อนี้จั่งใดก็สิได้โชคได้ลาภนำอันผู้ใหญ่ใจดีเฮาเด้อจ้ะ
บ่ย้านบ่ย้าน ขอแต่ว่าบ่มีหนี้มีสิน หาไปกินไปใช้ไปหาได้ก็กิน
พาเมีย
ทำบุญไป
กินเมียทำบุญไปจั่งซั้นล่ะเนาะจ้ะคนเฮามันอายุบ่ได้
อืม บ่ได้อยู่พอร้อยปีดอก
ร้อยปีสองร้อยปีจักคนดอก
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหนักเด้อเพราะอาทิตย์ก็เฮ็ดมีแต่เครื่องทุนแรงเด้อบ่ได้ยากเด้อ
เฮ็ดสบายสบายคันสบายใจเฮาก็เฮ็ดได้ทุกอย่างล่ะจ้ะบ่ยากแต่ว่ามื้อนี้เด้อให้พี่น้องเฮาเอาไปฟ้าวซื้อนำกันจ้ะ
เอา นี่เด้อ เลขสายลงในเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นมีหม่องมาหม่องไปเพิ่นโชคมาในมากินบักทุเรียนนำกันกับพ่ออาทิตย์
อัน ลงคลิปกับหมากอันผลไม้กินหอม <laughs> ให้พี่น้องเฮาได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆเด้องวดนี้ให้ได้จัก สองแสนเด้อพ่ออุทิศพ่อบ่
ว่า
สิไปเหมาบักทุเรียนมาแจก
ก็ซื้อซ้ำนั่นล่ะบ่ได้ซื้อหลายดอกซื้อซ้ำซื้อซ้ำแสนสองแสนนี่ล่ะถ้ามันซื้อก็ได้
ไปเหมาทุเรียนน้ำเสียบุ๋มมาแจกพี่น้องเฮานี่
ทุเรียนแซ่บอีหลีวะ
นี่ล่ะจ้ะ ทุเรียนอันภาคใต้ แซ่บแซ่บแต่เนื้อเนื้อหลาย แม่ เอฟ ซี อัน สุราษฎร์ผู้ใหญ่ใจดีกำลังส่งมาให้อีกตามติดๆเลยจ้ะ
กินอย่างเดียวเลย
โอ้ติดไข่หย่อนทุเรียนแล้ว นี่เด้อจะให้โชคให้มานำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆจ้ะที่แบ่งปันมาในช่องเฮาให้พี่น้องเฮาได้โชคได้ลาภนำแบ่งปันบุญมามีอิหยังเพิ่มเติม ก็แสดงความคิดเห็นมาให้น้องให้นุ่งในเด้ออ้ายฮักก็ได้เนาะจ้ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจ้ะทั้งสองท่านนั่นละ ยากหลายจ้ะช่วงนี้บ่ได้ไปหากัน แต่ว่าก็มีแนวทางก็โทรไปหาเอาเนาะค่ะให้พี่น้องเฮาได้โชคได้ลาภนำเสี่ยทั้งสองท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ